คุณถามตัวเองแล้วหรือยังว่าคุณพร้อมรับสิ่งที่คุณร้องขอหรือเปล่า ลองสำรวจรอบข้างตัวคุณ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณนั้นยังไม่ได้เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับรองรับในสิ่งที่คุณร้องขอเลย อยากรู้วิธีแล้วไปเลย สวัสดีค่ะ ผมค่ะจากเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ วันนี้เนี่ยผมจะมาให้ทริคเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดนะ ทำอย่างไรนะคะ ถึงจะหลอกจักรวาลได้ว่าฉันนั้นพร้อมแล้วที่จะได้รับสิ่งนั้น เลื่อนระยะเวลา ย่นระยะเวลา และได้รับสิ่งนั้นเร็วยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นทริคที่เรานั้นสามารถใช้กัน และมันเป็นการหลอกจิตตัวเองด้วยนะ ผมบอกแล้วว่าการใช้กฎแรงดึงดูดนั้นเนี่ยให้ขอเชื่อและได้รับถูกไหม แต่การใช้กระบวนการดึงดูดนั้นเนี่ยมันมีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณสามารถเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้นะ ก็คือการหลอกพื้นที่ หลอกพื้นที่คืออะไรนะคะ และทำอย่างไรนะคะ คุณถึงจะได้รับสิ่งที่คุณร้องขอนั้นมาง่ายดายยิ่งขึ้น ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ว่าทำไมเราต้องหลอกพื้นที่ พื้นที่นั้นเนี่ยสำคัญมากๆ สมมุติว่าคุณนั้นเนี่ยต้องการนะ กระเป๋าใบใหม่ แล้วตู้ของคุณที่ไว้ใส่กระเป๋าตอนนี้เนี่ยมันเต็ม คุณไม่สามารถมีพื้นที่ในการที่จะกระเป๋าใบใหม่ของคุณเนี่ยมันจะมาได้ สมมติคุณร้องขอไปแล้ว ฉันอยากได้กระเป๋าใบนี้สีนี้เห็นภาพทุกอย่างและดึงดูดทุกอย่างทำตามทุกขั้นตอนที่ผมเคยบอกไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ทำไมมันยังไม่มาสักที เพราะพื้นที่คุณเต็มค่ะ เหมือนคุณเมมเต็มอ่ะ คุณไม่สามารถอัดอะไรเข้าไปได้อีกถูกไหมคะ มันไม่มีความจุละ พื้นที่มันเต็มละ แต่เนี่ยเห็นไหมจักรวาลก็ใช้ทริคเดียวกัน เพราะเขาจะส่งมา อ้าว พื้นที่เต็มนี่ ยังไม่พร้อมหรอ โอเค งั้นเลื่อนไปก่อน เดี๋ยวรอให้มีพื้นที่ว่างก่อน แล้วสิ่งนั้นถึงจะเข้ามาได้ เข้าใจอย่างนี้คือเป็นทริคง่ายๆเลยนะ และเป็นอะไรที่หลายๆคนนั้นเนี่ยนึกไม่ถึงนะคะ ว่าสิ่งนี้สำคัญมาก พื้นที่และเวลานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเราต้องสามารถ control ได้นะจริงๆแล้วคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดต้อง control ทั้งพื้นที่และเวลาได้นะคะ โอเค ผมจะยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าคุณนั้นเนี่ยกำลังจะดึงดูดรถยนต์คันใหม่ แต่บ้านของคุณนั้นเนี่ยตอนนี้มันไม่มีที่ว่างละ มันไม่มีพื้นที่ที่สำหรับจอดรถแล้ว แต่คุณนั้นน่ะจินตนาการว่าคุณถอยรถแล้ว คุณถอยจอดที่บ้านเรียบร้อยแล้ว คุณทำทุกอย่างเลย ทำไมมันไม่เกิด เพราะมันไม่มีพื้นที่ให้รถของคุณไงคะ มันเต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้จินตนาการของคุณที่บอกว่า เอ้า ฉันกำลังถอยรถเข้าโรงจอดรถของฉันเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อะ เหมือนคุณโกหกอะ โกหกว่ามันจะถอยยังไงในเมื่อไอ้รถคันเดิมมันยังจอดอยู่ที่เดิมอยู่อะ คุณเข้าใจไหมจักรวาลน่ะเขามองลงมาเขาก็อ้าวก็ยังมีรถคันเดิมอยู่อ่ะแล้วคุณจะเอาคันใหม่ไปจอดที่ไหนแล้วในจิตใต้สำนึกของคุณการใช้กฎแรงดึงดูดแล้วก็เวลา manifest ขึ้นมาคุณใช้ว่ามันเป็นพื้นที่จอดรถคันที่คุณกำลังจอดอยู่อ่ะแต่ว่ากลายเป็นรถคันใหม่มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหลอกทั้งจิตตัวเราและหลอกจักรวาลทำพื้นที่ตรงนั้นให้ว่างว่างเพื่อจะได้รองรับในสิ่งที่คุณกำลังร้องขอเข้ามาแทนที่ตรงนั้น สมมติว่าคุณกำลังดึงดูดรถคันใหม่คุณใช้ทุกกฎเรียบร้อยแล้วคุณสามารถจินตนาการและเห็นภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในรถคันนั้นเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเป๊ะไปตามสูตรแล้วใช่ไหมคะคุณก็เอารถคันเก่าของคุณนั่นแหละย้ายพื้นที่ไปจอดที่อื่นไปจอดหน้าบ้านก็ได้แต่อย่าไปจอดหน้าบ้านคนอื่นนะคะคุณจอดหน้าบ้านตัวเองริมรั้วหรืออะไรก็ได้ที่มันไม่เกะกะหรือคุณจะไปจอดซ้อนไว้อีกที่หนึ่งก็ได้อะไรก็ได้ที่คุณเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะรองรับรถยนต์คันใหม่ของคุณตามที่คุณได้จินตนาการและสั่งจิตใต้สำนึกและร้องขอจากจักรวาลเรียบร้อยเนี่ยมันจะเป็นการเร่งที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยได้รับสิ่งนั้นเร็วขึ้นเพราะเวลาจักรวาลมองลงมาอ้าวโอเคมีพื้นที่ว่างแล้วอ่ะถึงเวลาแล้วเอาไปเลยเพราะคุณเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับรองรับสิ่งที่คุณร้องขอแล้วนะคะและทริคเนี้ยสำคัญมากสำหรับใครที่กำลังจะดึงดูดคู่ชีวิตนะคะแฟนเนื้อคู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้เนี่ย คุณจะต้องเปลี่ยนนิสัยตัวเองทุกขณะจิตในการใช้ชีวิตคุณจะต้องลองดูว่าคนที่เขาใช้ชีวิตคู่เนี่ย เขาใช้ชีวิตอย่างไร มีชีวิตคู่คนไหนไหมที่คุณต้องนอนตรงกลางอ่ะแล้วคู่ของคุณล่ะจะไปนอนตรงไหน เนี่ยนิสัยง่ายๆกิจวัตรประจำวันคุณนอนคุณก็นอนแผ่หลาอยู่ตรงกลางเตียงแล้วคุณคิดดูคุณร้องขอคู่ชีวิตโอ๊ยเมื่อไหร่จะมาสักทีแต่คุณไม่ได้ทำพื้นที่เพื่อรองรับเขาอะ คุณไม่ได้เตรียมพื้นที่ไว้รองรับตู้เสื้อผ้าคุณแน่นไปด้วยเสื้อผ้าของคุณหมดเลย แต่คุณบอกว่าคุณอยากมีคู่ชีวิตมาอยู่กับคุณที่บ้านหลังเนี้ยคุณใช้จินตนาการเห็นทุกอย่างเลยว่าเขาใช้ชีวิตกับคุณอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่คุณไม่เตรียมพื้นที่ไว้รองรับเขา นึกออกไหมคุณยังนอนแผ่หลาอยู่กลางเตียงกินพื้นที่อยู่คนเดียวตู้เสื้อผ้านี้แน่นไปด้วยชุดของคุณ ลงจอดรถคุณจอดแม่งเลยตรงกลาง คือเนี่ย ง่ายๆคุณเห็นยังคุณจะรองรับอีกคนนึงได้ยังไงในเมื่อคุณไม่ได้เตรียมพื้นที่ไว้สำหรับคนคนนั้นเลยคุณนั่งกินข้าวคุณก็นั่งคนเดียวทั้งโต๊ะคุณใช้ชีวิตนั่งคุยกับ YouTube เนี่ยนั่งฟังอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ถูกไหมคุณการใช้ชีวิตคู่คือคุณและเขาแปลว่ามันจะต้องมีสองคนจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ต้องมีสเปซให้กันและกัน คุณจะต้องเตรียมสเปซเพื่อดึงดูดคู่ชีวิตของคุณให้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณใช้จินตนาการส่งไปว่าตอนนี้คุณกำลังทานข้าวฝั่งตรงข้ามเป็นแฟนของคุณ คุณจะทำอย่างไรระหว่างทานข้าว คุณจะต้องทำให้มันกลายเป็นนิสัยของคุณ คุณนอนคุณต้องเลือกนอนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ไว้ให้จักรวาลส่งคู่ชีวิตมานอนอยู่เคียงข้างคุณ คุณต้องเคลียร์พื้นที่ตู้เสื้อผ้า เพราะถ้าคุณต้องการดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิต เขาต้องอยู่บ้านเดียวกับคุณถูกไหม เขาต้องใช้ตู้เสื้อผ้าร่วมกับคุณถูกไหม คุณจะต้องเตรียมพื้นที่เอาไว้ให้เขา เตรียมพื้นที่จอดรถ เตรียมพื้นที่นั่งกินข้าว เตรียมพื้นที่เตียง ทุกๆอย่างทุกๆสเปซในบ้าน คุณจะต้องเตรียมเอาไว้รองรับบุคคลที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาในชีวิต เนี่ยเป็นทริคว่าคุณจะต้องเตรียมพื้นที่อย่างไรอะแล้วคนหลายๆคนถามว่า อ้าว แล้วถ้าจะดึงดูดความรวยอะเตรียมพื้นที่อย่างไร เตรียมพื้นที่โดยการที่แบบว่าบุ๊กแบงค์ว่างเปล่าหรือเปล่า ไม่ใช่ การเตรียมพื้นที่สำหรับดึงดูดความรวยและความมั่งคั่งนั้นคือการที่คุณนั้น ต้องเข้าใจว่าคุณนั้นรวยแล้ว การที่คุณบอกสั่งจิตตัวเองว่าฉันรวยแล้ว ฉันคือเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ฉันคือมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่และสร้างประโยชน์กับโลกใบนี้มากมาย คุณต้อง cover เป็นคนคนนั้นค่ะ สมมุติคุณ ชอบ girl group แล้วคุณ cover เป็นเขา คุณจะต้องเลียนแบบอะไรบ้าง ชุด เสื้อผ้า หน้าผม การเต้น การร้อง ถูกไหม อันนี้ขนาดคุณต้องการเป็น girl group คนนั้น คุณยังต้อง cover เขาขนาดนั้นเลย แล้วถ้าคุณต้องการเป็นเศรษฐีอะ คุณก็จะต้อง cover เป็นคนคนนั้น คุณต้อง cover เป็นเศรษฐี เศรษฐีใช้ชีวิตอย่างไร ไม่ได้หมายถึงว่าเศรษฐีใช้ชีวิตใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะ คุณจะต้องทำตัวเป็นมหาเศรษฐีตลอดเวลาว่า ตอนนี้ฉันเป็นเศรษฐีแล้ว คุณจะต้องเอาตัวเองออกจากคลื่นความขาดแคลน ผมพูดเรื่องนี้เสมอ ข้อนี้สำคัญมาก ความขาดแคลนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นไปไม่ถึงเป้าหมายของความมั่งคั่งและร่ำรวย สมมุติว่าคุณกำลังอยากจะทานอาหารมื้อหนึ่ง คุณมีเงินเดือนมีรายได้ แต่คุณจำกัดจำเขี่ย อย่างเช่นสมมุติว่ามื้อเนี้ย 100คุณบอกโอ๊ยไม่เอาหรอก ฉันยังไม่รวย เดี๋ยวฉันกินถูกๆละกันกิน 40 บาทละกัน แปลว่าอะไร แปลว่าคุณกำลังขาดแคลนอยู่นะ แต่ถ้าหากว่าเดือนหนึ่งคุณยกจิตตัวเองไปกินแค่ครั้งเดียว คุณไม่ต้องทำทุกวัน แต่คุณทำแค่สักเดือนละครั้ง หรือใครมีกำลังอาทิตย์ละครั้ง นี่แค่100เดียวเองนะ นึกออกไหม บางคนกินมื้อเป็นหมื่นเป็นแสนอะมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเขา แต่คุณต้องค่อยๆยกระดับจิตของคุณขึ้นมาค่ะ คุณจะต้องเริ่มที่จะให้โดยที่คุณไม่รู้สึกว่าคุณกำลังขาดแคลนอยู่ ทริคข้อนี้สำคัญมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกาย คุณต้องไปดูว่า เฮ้ย เศรษฐีเนี่ย คุณไปดูตามแมกกาซีน ดูใน IG ดูอะไรก็ได้ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงวะ ไหนลองดูซิ เขาแต่งตัวยังไง เขาทำผมยังไง เขามีบุคลิกท่าทางอย่างไร คุณก็แค่ cover เขาอะคุณเลือกใครก็ได้ มันเป็นไอดอลของคุณ และคุณก็ cover ตัวเองเป็นคนคนนั้น แต่ไม่จำเป็นนะว่าคุณจะต้องไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายโอ้ยตามแบบเขา แต่คุณต้องค่อยๆยกจิตตัวเองขึ้นมา ทุกครั้งที่คุณกำลังจะซื้ออะไรให้คุณมีสติ คุณต้องพิจารณาแล้วว่าสิ่งนั้นมันจำเป็นถูกไหม ถ้าตอนนี้คุณกำลังมีรายได้ที่แบบว่ายังไม่ได้มาก คุณก็พิจารณาถึงความจำเป็นเสร็จปุ๊บ คุณก็จะต้องตัดสินใจซื้อโดยที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่งมีเหลือเกิน คุณยังมีอีก เงินนั้นเนี่ยมันหลั่งไหลมาหาคุณทุกทิศทาง ไม่จำกัดทุกช่องทาง คุณจะต้องตั้งระบบ mindset ของคุณแบบนี้ และใช้ชีวิตแบบมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีหลักใหญ่ใจความคือเขาสำนึกรู้คุณในทุกๆขั้นตอนทุกๆลมหายใจของชีวิตของเขา การสำนึกรู้คุณเนี่ยมันเป็นการยิ่งตอกย้ำจิตว่าเขาได้เห็นคุณค่า และให้คุณค่ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเขาหรือเขากำลังจะได้รับ คุณไปดูได้เลยนะ คนรวยจริงๆไม่มีใครหยิ่ง เป็นคนอ่อนน้อมสุภาพ และเวลาใครทำอะไรให้เขา เขาจะมักกล่าวคำว่าขอบคุณเสมอ นี่คือบุคลิกนิสัยของเศรษฐีที่แท้จริง ไม่ใช่เศรษฐีที่เชิดเลิศฉันไม่สนใจใครเหยียดผู้คนแบบนั้นไม่เรียกว่าตัวจริงนะคะ ตัวจริงคือจิตใจเขาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปด้วยความเมตตาและการให้ที่ยิ่งใหญ่นะ คนที่ให้มากยิ่งได้รับมากนะคะ คนที่มีจิตใจเมตตาต่อผู้คนนะคะ จิตมันจะเบิกบานและยกระดับขึ้น เนี่ยคือการ cover เป็นเศรษฐีนะ คุณเนี่ยต้องเลียนแบบบุคลิกภาพทุกอย่างของการเป็นนิสัยเศรษฐี การซื้อ การกิน การใช้จ่าย และการแต่งตัว สำคัญนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆ คุณจะปล่อยตัวเองกระเซาะกระเซิงเนี่ย แปลว่ามันไม่ใช่ละ คุณกำลังร้องขอความมั่งคั่ง คุณกำลังร้องขอชีวิตที่มีความสุขสุขสบาย แต่คุณกระเซาะกระเซิง คุณไม่ได้ดูแลตัวเองเลย คุณยังกินอาหารที่ไม่มี คุณประโยชน์ครบถ้วน คุณยังกระเบียดกระเสียนในการใช้จ่ายแบบต้องคิดทุกเม็ด นึกออกปะ คุณน่ะสามารถทำได้นะ ไม่จำเป็นต้องฟุ่มเฟือยเลยอะแต่ว่าอะไรที่คุณกำลังจะซื้อ คุณต้องเช็คละว่าอันนี้มันสำคัญ แล้วค่อยๆยกจิตตัวเองขึ้นมานะ ค่อยๆซึมซับให้จิตอะมันได้รับ การยกระดับว่า เออ ฉันมั่งคั่งแล้วฉันซื้อได้ เออ ฉันรวยฉันซื้อได้ เออ ซื้อได้เพราะว่าฉันยังมีเงินเหลืออีกเยอะแยะ ทุกครั้ง ถึงแม้คุณไม่มี คุณก็ต้องคิด ว่าไม่เป็นไรฉันซื้อได้เพราะเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกที่ทุกทางเสมอ เพราะฉันคือผู้มั่งคั่งและร่ำรวย ขอบคุณมันทุกอย่าง อุ้ยขอบคุณจังเลยเนาะ ฉันมีอินเทอร์เน็ต แปลว่าฉันมีเงิน มีเงินสามารถไปจ่ายอินเทอร์เน็ตได้แปลว่าคุณมั่งคั่งแล้วนะ คุณมีข้าวกิน ขอบคุณความมั่งคั่งของฉันที่ทำให้ฉันได้กินอาหารดีๆ คุณมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ ขอบคุณความมั่งคั่งของฉันที่ฉันมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ ขอบคุณความมั่งคั่งของฉันที่ทำให้ฉันนั้นสามารถมีเครื่องสำอางแต่งอยู่บนใบหน้าของฉัน เพื่อให้ฉันนั้น มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น ขอบคุณความมั่งคั่งของฉันที่ฉันนั้นมีเงินเติมน้ำมันรถไปไหนมาไหนก็ได้ ขอบคุณความมั่งคั่งของฉันที่ให้ฉันได้รับสิ่งดีๆในทุกๆวัน เนี่ยแค่นี้เอง คุณไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปซื้อของโอ้ยเป็นแสนเป็นล้านเพื่ออวดความมั่งคั่งไม่ใช่นั่นไม่ใช่ทริค การ cover ต้อง cover เป็นคนคนนั้น ยกจิตและยกพฤติกรรมขึ้นมานะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ space เนี่ยเป็นสิ่งที่วันนี้เอามาให้ทริคเลยนะ ใครกำลังดึงดูดอะไรอยู่นะคะ คุณต้องไปจัดแจง space ตรงนั้นให้เรียบร้อยนะ ว่าคุณดึงดูดสิ่งนั้นเนี่ย คุณเตรียม space ไว้รับแล้วหรือยังนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้เตรียม space เอาไว้รับ วันนี้คุณจัดการได้เลยนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใด สมมุติว่าคนกำลังย้ายงาน อันนี้หลายๆคนถามมา ว่าจะต้องดึงดูดยังไงเหรอคะ ถ้าสมมติต้องการย้ายงานใช่ไหมคะ เอาง่ายๆเลยนะ คุณต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม daily life ของคุณ การที่คุณจะย้ายงานใช่ปะ คุณก็เก็บของดิ โต๊ะทำงานของคุณน่ะ ที่คุณกำลังทำอยู่อะ แต่คุณดึงดูดไว้แล้วว่าคุณน่ะยื่นแอปพลิเคชันไว้ในบริษัท B เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้คุณกำลังทำงานอยู่บริษัท A ใช่ไหม คุณก็จะต้องเห็นตัวเองทำงานอยู่บริษัท B เรียบร้อย และคุณต้องเริ่มทยอยเก็บของที่บริษัท A กลับบ้านเหลือไว้แค่ของใช้จำเป็น คุณจะต้องจัดแจง space ทุกอย่างให้เสมือนจริงว่าคุณกำลังจะย้ายที่ทำงานแล้วณ วันนี้ เข้าใจยัง เนี่ยทริคง่ายๆ แล้วคุณต้องเห็นตัวเองทุกวันนะ อยู่ที่ทำงานดีแล้วเรียบร้อย แล้ว A ทำยังไงต่อ เวลาไปทำงานต้องทำยังไงต่อ ทำเสมือนว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว โอ้ ฉันมีความสุขจังเลย วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ฉันจะได้มาทำงานที่นี่ ได้เจอเพื่อนๆแบบนี้ คุณจะต้องอยู่ในคลื่นความสุข ไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่บริษัท B จะเรียกฉันสักทีเนี่ย เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปจากตรงนี้สักทีเนี่ย ฉันเบื่อเต็มทนแล้ว นี่คือความขาดแคลนนะคะ นี่คือความขาดแคลนที่หลายๆคนเป็นแล้วทำไมไม่ได้ในสิ่งที่ร้องขอ คุณจะต้องทำคลื่นตัวเองให้เบิกบาน จัดแจงสเปซตรงนั้นให้เรียบร้อย ตามที่คุณนั้นได้ร้องขอเอาไว้แล้วนะ นี่คือทริคที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ผมอยากให้ทุกๆคนนะคะ เอาทริคนี้ไปใช้นะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเห็นผลมากๆ แล้วมันจะช่วยดึงปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยให้มันดึงดูดเข้ามาหาคุณได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ผมอยากให้ทุกคนนะ เอาไปใช้จริง ปฏิบัติจริงนะ แล้วทำต่อเนื่องมันเห็นผล มันเห็นผลจริงๆ ถ้ามันไม่เห็นผลผมไม่มาพูด ถ้าไม่เห็นผลผมไม่กล้าเอาตัวเองเนี่ยมาพูดด้วยพลังขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำและเห็นผล ผู้คนทั่วโลกทำและเห็นผล คุณก็ทำและเห็นผลเช่นกันนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ และตั้งเป้าและเดินไปสู่เป้าหมายค่ะ ผมรอเป็นกำลังใจและยินดีกับทุกคนเสมอนะคะ โอเคค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเช่นกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ